วีวี่ The Ghost เผยสาเหตุถูกแจ็ค The Ghost พักงานไม่มีกำหนดพร้อมเตือนภัยหลังเจอมิจฉาชีพหลอก สูญเงินหลักแสน จากกรณีที่รายการผีชื่อดังอย่าง The Ghost Radio ได้ออกประกาศจากพี่แจ็ค The Ghost หรือแจ็ค วัชรพลเกี่ยวกับการพักงานวีวี่หนึ่งในทีมงานคนสำคัญของรายการอย่างไม่มีกำหนด โดยข้อความบางส่วนในประกาศที่แจ็คเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวกับวินัยในการทำงาน และการสื่อสารกับแฟนรายการซึ่งถือเป็นกฎเหล็กและข้อห้ามที่ผมย้ำและบอกกับทีมงานมาโดยตลอด โดยเฉพาะกับวีวี่เพราะเราอยู่ด้วยกันมานานผมคาดไม่ถึงว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง และเกิดกับน้องที่ผมรักและไว้วางใจความเสียหายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่ตัวผม แต่เหตุการณ์นี้เป็นการที่ทำให้บริษัทและทีมงานไม่อาจร่วมงานกับวีวี่ได้ ล่าสุดวีวี่ก็ได้ออกมาโพสต์เตือนภัยหลังจากที่เธอถูกมิจฉาชีพหลอกเงินไปถึงหลักแสน ซึ่งเป็นสาเหตุให้เธอกระทำบางอย่างจนต้องถูกพักงาน โดยวีวี่เผยว่าเตือนภัยมิจฉาชีพเคยได้ยินคำนี้ไหมหารายได้เสริมด้วยการปฏิบัติภารกิจส่วนตัวไม่เคยได้ยินมาก่อน จนวันหนึ่งมีคนติดต่อเรื่องรีวิวเสื้อผ้าเข้ามาแล้วเขาก็ดึงเข้ากลุ่มที่มีสาวๆ300กว่าคนในนั้น มีการพูดคุยทั่วไปต่างๆนานาซึ่งส่วนตัวไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็มีประกาศเข้ามาในกลุ่มว่า มีกิจกรรมหารายได้เสริมด้วยการปฏิบัติภารกิจบลาบลาแล้วทุกคนข้างในก็กดเลขหนึ่งกันเป็นแถว ส่วนตัวเราไม่รู้ว่าคืออะไรก็เลยทักถามคนที่ดึงเข้าไปเขาบอกคือการปฏิบัติภารกิจ จะได้ค่าคอมมิชชั่นตามนั้นเล็กๆน้อยถ้าไม่ทำครบ3ครั้งจะโดนตัดออกจากกลุ่มก็เลยต้องเข้าไปกดตาม กดเสร็จก็มีการพิมพ์ให้ตัวเลือก3อันในการกดเลือกจำนวนเงินและคอมมิชชั่นพอกดไปต่ำสุด เขาก็จะให้ค่าคอมมิชชั่นมานิดๆหน่อยๆพอเสร็จก็มีภารกิจที่ 2-3 มาซึ่งทุกคนต้องทำและอาจจะอยากทำเพราะมันได้โบนัสจริงจนวันถัดมายอดเงินเริ่มเยอะพอเราโอนไปภารกิจตัวเลือกที่2ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ดีๆดึงไปเข้ากลุ่ม VIP ซึ่งเหลือคนอยู่5คนโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ พอเข้าเสร็จก็มีเจ้าหน้าที่พิมพ์มาว่าต้องโอนเพิ่มยอดนี้เพื่อปฏิบัติภารกิจ แล้วจะได้เงินที่จ่ายไปก่อนหน้านี้คืนด้วยความที่เราเงินน้อยมากก็เลยถามว่าอ้าวทำไมบังคับกันไม่บอกก่อนว่าต้องจ่ายเพิ่มเขาก็บอกว่าทำอีกภารกิจก็ได้เงินแล้วนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้เลยไม่ได้ติดใจอะไรพอโอนไปครั้งนี้ทุกคนต้องโอนพร้อมกันทั้ง5คน โอนเสร็จกลับมีภารกิจที่3ที่บอกถ้าไม่โอนจะไม่ได้เงินที่โอนไปคืนเหมือนเป็นการบังคับเราไปแล้ว และยอดเงินก็เยอะมากแล้วเงินสุดท้ายที่เหลือเราก็โอนไปให้ด้วยความโง่ชิบหายแค่นั้นไม่พอ มันบอกปฏิบัติภารกิจเลทต้องโอนเพิ่มไม่งั้นจะไม่ได้คืนเราก็เครียดมากเราอยากได้เงินคืน นั่นคือเงินที่จะกักไว้ดูแลที่บ้านนั่นแหละที่เราโอนไปให้พวกมันเราไม่รู้จะทำอย่างไร ถ้าไม่โอนให้มันอีกมันจะไม่คืนเราเลยต้องไปโกหกพี่ชายที่เรารักอย่างไม่มีทางเลือก ด้วยการขอยืมเงินในจำนวนที่สูงโกหกว่าจะเอาไปจ่ายธนาคารที่จะมายึดบ้าน ซึ่งความจริงคือเราจ่ายปัญหาตรงนั้นไปแล้วแต่เราเอาข้อนี้ขึ้นมาโกหกเพื่อให้ได้ยืมเงิน พี่เขาก็โอนให้ทันทีเพราะความเชื่อใจ พอได้เงินก็โอนไปให้มันด้วยความที่ยังไม่รู้ว่าโดนหลอกพอโอนเสร็จมันบอกต้องอีกภารกิจสุดท้าย ถึงจะได้เงินคืนตอนนั้นหลายคนในกลุ่มเริ่มโวยวายบางคนก็บอกไม่รู้ว่าต้องโอนเยอะขนาดนี้ ซึ่งยอดมันสูงมากๆหลักเป็นแสนเรายิ่งเครียดหนักเราจะทำอย่างไรเราไม่มีแน่ๆแต่ถ้าไม่จ่ายเราจะไม่ได้ทั้งหมดคืนเครียดอยู่นานมากพยายามหายืมคนที่ปล่อยกู้ก็ไม่มี สุดท้ายต้องไปโกหกพี่ชายอีกรอบเขาก็ยังเชื่อเราโอนให้ทันทีใจเราตอนนี้มันจะแตกอยู่แล้วทั้งโกหก ทั้งไม่รู้จะทำอย่างไรต่อพอโอนยอดหนี้ไปมันดันบอกคุณทำเกินเวลาต้องโอนอีก เราเริ่มรู้สึกกว่าเราไม่ไหวแล้วตายแน่ๆเราตายแน่ๆไม่ได้คืนแน่ๆจนเราต้องไปสารภาพความจริงกับพี่เขาว่าเรื่องเป็นแบบนี้ และเราโกหกซึ่งตอนนั้นข้างในมันร้อนรุ่มไปหมดว่าเงินทั้งหมดเราทำอย่างไรไม่ได้คืนแน่ๆเรามันโง่ไม่รู้จริงๆตามที่เขาบอกและจากจุดนี้ก็ทำให้พี่เขาเสียใจมากๆที่เราไปโกหกเขาจากความหวังดี เราสารภาพหมดเลยว่าเราขอโทษที่เราโกหกแค่เราไม่รู้จะพึ่งใครจริงๆ ตอนนั้นเริ่มรู้แล้วว่าจะไม่ได้คืนเพราะมันไม่คืนมันบอกถ้าไม่ปฏิบัติภารกิจให้เสร็จก็ไม่ได้คืน เราโลกเหมือนสลายลงกับตาเงินทั้งหมดที่สะสมไว้เงินที่โกหกพี่เขามาเราจะทำอย่างไร สุดท้ายทุกอย่างก็พังเพราะตัวเราเองพอไปแจ้งความตำรวจก็บอกมีแบบนี้โดนเยอะมากให้ทำการอายัดไว้ และในระหว่างขั้นตอนเหล่านี้ก็ต้องชดใช้สิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้พี่ชายต้องเสียใจทำให้ผิดหวัง ทำให้ครอบครัวทะเลาะกันจนตอนนี้สุดท้ายเราก็ไม่เหลืออะไรเลยมันเอาไปหมดสดเลยแม้กระทั่งชีวิตเรา เตือนทุกคนเวลาคุยกับมันมันจะพิมพ์กำหนดระยะเวลานั่นนี่จนเราเบลอไม่มีสติในการคุยและยังคิด เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มเจอกลิ่นประมาณนี้พยายามถอยห่างออกมาให้ได้อย่าเห็นแก่เศษเงินเล็กๆน้อย ที่มันเอามาล่อเราจนทำให้สุดท้ายครอบครัวของตัวเองก็สะบั้นแตกสาแหรกขาดจนคิดฆ่าตัวตายจริงๆไม่รู้ว่าคนที่เหลือในกลุ่มก็คือม้าหรือเปล่าจะกู้เงินใครมาคืนพี่เขาก็ไม่มีใครปล่อย แต่ถ้าเราทำอะไรไว้เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่ทำลงไปแค่อยากจะเตือนภัยและบอกว่าเสียใจอย่าให้คุณ ต้องเป็นรายต่อไปนะคะรู้ว่าคนเราทำพลาดกันได้แต่ครั้งนี้มันใหญ่มาก จนเอาชีวิตเราไปแลกก็ไม่ทีค่าพอขอโทษ พี่แจ็คด้วยที่มีน้องแบบหนูและมันก็สมควรแล้วค่ะ กับการที่พี่พักงานตลอดไปขอโทษจริงๆค่ะ ปลอสถานการณ์แบบนี้มีแต่คนด่าเราโง่เราไม่ดูข่าวเหรอเราไม่ปรึกษาใครเหรอ ไม่มีใครอยากโดนแบบนี้ได้โปรดอย่าเหยียบจนต้องให้ตายคาตีนเลยแค่นี้ก็แย่มากแล้วปล.ต้องขออภัยสำหรับการแก้ไขข้อความเรื่องบริจาคนะคะตอนแรกแค่พิมพ์เหมือนทิ้งท้ายตลกไว้แก้เครียด ไม่คิดว่าจะเป็นการสร้างความไม่พอใจต้องขออภัยกับทุกคนด้วยค่ะ ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมฝากแฟนๆให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม SBB Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม